แบตมาที่ฟิวส์ขนาดสิบแอมป์มาที่ เอ็ม สี่
แรงจัดรุดเลย
มาที่ อันไหนวะ
อืม
มาไหนวะ อันนี้มาไหนวะ
ฮะ
อันนี้ อันนี้มา
บี หนึ่งกับ ที หนึ่งครับ
บี หนึ่งกับที
ต่อ
หนึ่งมาต่อกัน
เออ
ขึ้นมาที่ สี่ อี
วันนี้คือ
แล้วก็มาที่ฟิวส์ขนาด เจ็ดจุดห้า แอมป์
panel สอง
panel สอง
แล้วต่อกับ panel
จะต่อ panel หนึ่ง
ฟิวที่เจ็ดจุดห้าแอมป์
มาที่ หน้าขดลวด ลงมาที่ B บี เอฟ จี
ต่อกับ C L F G
ต่อกับ แอล เอฟ จี
แล้วเรา
มาแอล เอฟ จี ห้า เอ ลงกาว
อืม ทำให้หน้า
แล้วก็มา
ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก
ทำให้เกิดอันนี้ทำให้เกิด สนามแม่เหล็กทำให้หน้า contact สัมผัสกัน สี่ คิว สี่ คิว ขั้วสองมาที่ ได้ไฟเส้นสีแดง มาที่จุดต่อร่วมมาที่หน้ามาที่ขดลวด
อืม รีเลย์ไฟตัดหมอกหลัง
ดีแล้วก็มาที่
ใช่มันไปเลย
รีเลย์ไฟตัดหมอกหลัง มาที่ขั้วสาม มาที่ B แล้วก็มาที่
L F G
แอล เอฟ จี
แล้วก็ลงกาว
ลงกาว มาที่ ห้า เอ ลงกาว
ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กทำให้หน้าคอนแทค
ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กหน้าแท็กสัมผัสกัน นี้แบตแล้วก็มาที่ฟิวส์ขนาดสิบห้าแอมป์ สี่ แอมป์ ลงมาที่รีเลย์ไฟตัดหมอกหน้า ลงมาแล้วก็ ไฟตัดหมอกหน้า
อืม
แล้วก็แบตขนาด เจ็ดจุดห้า แอมป์ ไฟตัดหมอกด้านหลัง มาที่รีเลย์ไฟตัดหมอกหลัง มาที่ คอมชิ้น คอมมิเตอร์อันนี้แหละแล้วก็มาเออหน้าปัดลงกาว
หน้าปัด
มาที่ เอช บี เจ ดี สอง โค เอฟ สอง ปลั๊ก B Junction Connector จุดเชื่อมต่อทางออก มาที่ แอล เจ หนึ่ง ขดลวด ไฟตัดหมอกหลัง ด้านบวก
ด้านขวา
ด้านขวา จุดต่อร่วม
ลงกว่า
เจ สอง ลงกาว แล้วก็ เอ แปด J แอล เจ หนึ่ง ขดลวดไฟตัดหมอก ด้านซ้าย แอล เจ หนึ่ง มาที่จุดต่อร่วม เจ สอง ลงกาว ผมครับ